พามาเบิ่งบรรยากาศ ฤดูหนาวเกาหลีจ้า ดอกไม้เปลี่ยนสีแล้วเด้อ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้ร่วงเบิดแล้วก็เดี๋ยวมันก็เข้าหนาว หนาวเดี๋ยวก็ นี่ก็เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้วเด้อจ้า เกาหลีเริ่มหนาวแล้ว เกาหลีเริ่มหนาว แล้ว จักหน่อยใบมันก็โลนเบิดแล้วก็ หิมะก็ลงเด้อค่ะ หิมะตก ใบไม้เปลี่ยนสี รถก็หลาย ตกเย็นมา ลม นี่เริ่มหนาวแล้วจ้า เริ่มหนาว ใบไม้เปลี่ยนสี สวยงาม สวยงาม เอาวิวงามๆมาฝากนะจ้าเด้อ
말했잖아. 아무 말도 안 해놔. 니가 그거에 대해서 말하지 마라. 그날은 내가 있었잖아. 그, 어, 그거는 내가, 내가 있었잖아. 어. 니 끼 어디고 내 끼 어디 있노? 그래마, 그, 어, 자식들하고 가네. 그래마. 니 끼 어디고 내 끼 어디 있노? 그렇게, 그, 그, 어, 뭐라는 거야. 그거는.